อ้าวครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับขอต้อนรับสู่เกม Minecraft กันอีกครั้งหนึงนะครับกลับมาที่ part กลับมาที่ Let's Play part ที่เท่าไหร่วะ เออ part ที่สี่นะครับอืม ก็ หลังจากที่เราทำฟาร์มกระโปรงเสร็จแล้วนะครับก็คือ ระดับง่ายๆครับก็คือทำเสร็จแล้วก็ ไม่มีอะไรมากครับก็คือ จะมาทดสอบ ก็เดี๋ยว เสียงผมอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย เราขึ้นไปดูข้างบนกัน ก็คือแบบ โอเคก็คือแบบไม่ค่อยได้ลงคลิป Minecraft นะครับช่วงนี้เพราะว่า วันนี้ก็ไปทัศนศึกษามาโอ้โหโคตรเหนื่อยเลย ไม่แบบคือแบบไม่ได้พักอะ ก็เลยไม่รู้จะแอนทำไม เดี๋ยว part นี้เราจะมา เอ่อ อะไรวะ นี่เราจะมาเตรียมของนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะไปลงเหมืองกันโอเคแต่ยังหาเหมืองไม่ได้ก็คือ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวหารอบๆไหนก็เห็นข้อคงจะเจอเหมืองเพราะว่าช่วงนี้มัน คือถ้าตัดไม้ไปทำโคเออเอามาเผามันจะเสียเวลา ก็ต้องหาขุดโคเอ้ยถ้าขุดเอามาทำชาโคอ่ะมันจะช้าใช่ป่ะ เลยเอา เสียงก็อาจจะเบาไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ ใช้เสียงมา พอสมควรนะครับสำหรับไปเที่ยวทัศนศึกษามา ก็ เหมือนเดิมครับ ภาพก็ไม่ชัดเหมือนเดิมนะครับก็เนื่องจาก มัน ยังปรับตัวไม่เข้ากับโทรศัพท์ <laughs> ไม่ใช่ครับ ขอเรื่อยๆครับ ที่จะมาเตรียมของก็คือเราจะตัดไม้ มาทำ เขาเรียกอะไร ที่ขุดสำหรับที่เราจะลงไป เหมืองนะครับโอเค เอามาคำตอนนี้ โอเคครับ ก็ตอนนี้มันยังไม่สามารถตอนนี้ยังไม่อัปเดตนะครับ ยังไม่มีการอัปเดตของ Minecraft เป็นเวอร์ชันอื่นๆสักทีนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่เลย ก็คือเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งคือยังไม่อัปเดตสักทีเลยอยู่ที่เดิมนะครับ ก็หลายสัปดาห์แล้ว นะ ก็คือมันไม่อัปเดตสักทีอะ ไม่รู้ทำไม แล้วก็เตรียมของครับ นะครับ แล้วก็เตรียมของไปขุดเลยดีกว่า ซอมบี้ก็ โอเค แล้วก็ หาที่เลยครับ ผมอาจจะเงียบไปบ้างนะครับ ครับก็ตัดไม้ไว้นะครับ ตัดไม้ให้หมดครับ ก็คือ ไว้มาทำที่ขุดนะครับ เพื่อเราจะเอาไป ขุด เออครับ ก็ เมื่อกี้ดูคลิปของใครวะ ดรดอยนะครับ ก็ได้อัปเดต คลิปลงไอ้นั่นอะลง YouTube คือคลิป มอด เขาเรียกอะไร เขาเรียกมอดอะไร มอดอะไรวะ มอด ที ที่ไม่รู้ว่า ที อ อะไรนี่แหละ คือที่มันเป็น ต้นไม้เพชรต้นไม้อะไร ต้นไม้เงินต้นไม้ทองอ่ะ เออ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับพวกนี้ ก็คือ เป็นซีรีส์เขาเรียกอะไร เป็นซีรีส์ทำเอามอสมาเล่นเนี่ย ที่แบบหลักๆก็คือเป็นมอสพวก ต้นไม้เงินต้นไม้ทอง เออ อย่างแรกคือผมเห็นแล้วแหละ แล้วก็คือเป็นมอส มอส เออ อะไรวะ ว่าอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอองั้นเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวผมก็จะไปหารูปเบลมอสมาเล่นกันแล้วกัน <coughs> ไม้นี่สูงเกินไม่เอา ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสองวะ เออนะครับ ก็เวลากำลังดีครับอากาศกำลังเย็น ก็อัดคลิปสักหน่อย เสร็จแล้วครับแล้วก็เดี๋ยว ก็อาจจะมีการกระตุกบ้างครับต้องขออภัยด้วย สองกัน มามันแหลกอะ แหลกไปแล้วว่า โอเคแล้วก็ได้นี่มาแล้วเร็ว ใช่ดิ ที่อุ่นนั่นนี่วะ โอเคแล้วก็ได้มาแล้ว คือผมทำอะไร ก็คือจะไปขุดหิน ไอ้เขียวก็หึ ตีไปเรื่อยๆครับไม่ต้องสนใจหรอกมันก็กันเวอร์เอาไปทำ ที เอ็น ที ได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวก็มาดูกันทีหลังก็แล้วกันเพราะมันใน ในอะไรเงี้ยเขามันมีเฟซมาบอกว่า ไอ้ ที เอ็น ที อะไรนี่แหละผมก็ลืมแล้ว นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง ทีนี้ผมก็จะหาขุดหินก่อนก็แล้วกัน ไม่ครับ โอเคแล้วก็ <coughs> โอเคเดี๋ยวเราหาที่ ขุดหินดีๆดีกว่า โอเคนี่แล้วก็เห็นหินเนี่ยขุดไปเลย ก็คืน ก็ผมอาจจะทำซีรีส์หลายซีรีส์มากเกินไปครับ ก็คือ อาจบางครั้งก็ไม่ได้ลง เออ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย ก็คือหลงๆลืมๆอ่ะ บางคลิปที่ทำไปแล้วแต่ ไม่ได้อัพลงอีก หรือแบบ มีซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งคือทำแล้วแต่ ไม่มีภาคที่สองหรือ เอ้ย หรือ part ที่สองหรือ อี พี สองต่อมาก็คือต้อง ขออภัยด้วย เพราะว่า ตอนนี้หลงๆลืมมากเลยว่าจะทำคลิปอะไรดี แต่ตอนนี้ก็ขอยึดหลักก็เป็นคลิป Minecraft Let's Play เอานะครับ ก็ อีกคลิปหน้าน่าจะเป็น คลิปอะไรวะ คลิปเอ่ม คลิปอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว Minecraft Survival ครับ เออ เดี๋ยวขุดหินตรงนี้ก่อน ก็คือมอสนี่ก็ออกมาพอสมควรเยอะพอสมควรคือแต่ บางมอสมันก็ใช้กับ เออของโทรศัพท์บางรุ่นไม่ได้ไง ก็ไม่รู้จะเอามาทำไมมอสก็คือเอามาก็ งั้นแหละเอามาก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เออ อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือ พวก texture pack ก็คืออย่างเช่น mod The Ender ใช่ป่ะ คือถ้ามึงไม่ลง texture pack ของ Ender มึงก็เล่นไม่ได้ สมมตินะ เราอยากลง texture pack ของเออ คืออะไรวะ ไฟดีโออะไร การ์ตูนอะไรนั่นเนี่ย เออคือถ้าเราลงไปแล้วใช่ป่ะ มันไม่สามารถเอา texture pack สองอันมันลงได้ใช่ป่ะ คือที่ผมลองมาแล้ว มันไม่สามารถลงได้ แล้ว ไอ้ mod ของโลก Ender ที่จะไป Ender มันไม่มีไอ้นั่นด้วย อะไรเอ้ย มันต้องใส่ texture pack ของ ของ mod ไอ้นั่นด้วยคือใช่ป่ะ แล้วถ้าจะลง texture pack อื่นๆที่เราชอบเออมันลงไม่ได้ไง คือบางบาง mod อ่ะมันต้อง บาง mod ที่เราเล่นอ่ะมันต้องลง เขาเรียกอะไร มันต้องลง คืออะไรวะ มัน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 ต้องลงไอ้นั่น มันต้องลง texture pack ของ mod ตอนนั้นเออมันต้องลง texture pack ของ mod แต่ละ mod ใช่ป่ะ เออเนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้แหละก็คือ มันไม่สามารถลง mod ที่เราอยากเล่นได้กับ texture pack ที่มันแบบคิดว่าลงแล้วมันสวยอ่ะเออ นี่ผมไม่รู้นะผมรอ มันก็ไม่น่าจะได้ อ่า ก็นะ หลายคลิปแล้วเห็นลงมอสกันก็ เป็นมอสแปลกๆเออผมก็ชอบของดรดอยนะครับคือเขาหาเขาหามอสมาแต่ แต่อะไรก็ตามก็คือมอสมันใช้กับ นี่ไม่ได้ค่อยได้อะ การเล่น Let's Play อะมันสะทุน นะขอพูดนิดๆนะก็ โอเคก็จบแค่นี้นะครับก็คือ เดี๋ยว เห็นเขา cast เกมเออไอ้นั่นเยอะมาก Experiment อะ คือคิดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว ว่าจะอัดแต่ก็ไม่ได้อัดสักที ก็คิดว่า part นี้แหละ part หน้านี้แหละ จะมาทำ Experiment กันดีกว่า ครับคือเซิร์ฟไอ อี พี อื่นๆยังไม่จบคือไอ้นี่มาแล้ว นะ ก็เฟซที่ผมให้ใต้คลิปก็คือ ใช้ไม่ได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวจะให้อันอื่นแทนนะครับ หินก็โอเค พอใช้ได้แล้ว เดี๋ยวนะ ก็คือ จะพูดอะไรอะ ไอ เฟซที่ผมให้ไปอะ ตอนแรกก็เล่นได้แหละแต่คือช่วงหลังมามันเป็นอะไรไม่รู้ คือเข้าไปแล้วเด้งออกอะ เออนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เซสซั่นหมดอายุนะครับ มันเหมือนโดนแฮ็กอะคือเข้าไปไม่ได้เลย เหมือนโดนบล็อกอะไรบางอย่าง นะ ผมก็เลยสมัครเฟซใหม่เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวจะให้ จะเดี๋ยวจะให้ไอ้นั่นเฟซเฟซใหม่นะ ตอนนี้ยังเอาไว้ก่อน ก็อาจจะมืดบ้างนะครับในคลิปเพราะว่า มัน ยังไง แสงก็เปิดสุดๆแล้วไม่ใช่เออ ตัดให้หมดเลยขุดให้หมดเลย ก็ วัน เท่าไหร่วะวันที่ เท่าไหร่ไม่รู้อะ อาจจะไม่ได้ค่อยอาจจะไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าจะสอบแล้วนะครับก็เลยต้องอ่านหนังสือ ให้แบบ สุดๆปกติก็ไม่อ่านหรอกถ้าถ้า มันจำเป็นจริงก็ต้องอ่านคือ แบบถ้าไม่จำเป็นจริงแบบ ต้องสอบอย่างเงี้ยคือ ผมไม่จับสมุดเลยไม่จับหนังสือมาอ่านเลย เพราะไม่ชอบ ใช่ไหม นะครับก็เสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งด้วย ก็คือแบบ เฉยๆครับสำหรับเสียงก็ไม่ต้องอะไรมาก ตัดไหมโอ๊ย อ๋อ นี่ ก็ขุดหินขุดอะไรไปไว้ลงเหมืองนะครับ ก็คือ ครั้งหนึ่งอะที่ผมจะลงเหมืองก็คือ มีแค่ เอ่อ pickaxe มีแค่ pickaxe เขาเรียกอะไร iron อะเออ อันเดียวผมก็โอเคแล้ว คือจะจะทำที่ขุดหินอะไปเยอะๆใช่ป่ะ แต่ที่ขุด iron เนี่ยไปแค่เดียวก็พอ ก็ไม่ไม่ได้เอาอะไรมากครับ ก็หารแค่นี้แหละลงเหมืองนะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก ลงเหมืองครับไม่ใช่ท่องเที่ยวครับเออ ก็คือพระคือ part หน้าถ้าลงเหมืองก็จะไม่ลงลึกเท่าไหร่เพราะว่า ยังไม่ค่อยเตรียมพร้อมเท่าไหร่คือทอสยังไม่หาแบบ โอเคเลย นะครับตอนแรกว่าจะทำซีรีส์ไอ้นั่น Word in a jar ก็คือที่อยู่ในขวดโหลอะ เออตอนแรกว่าจะทำแล้วแหละ แต่เกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้ คือเล่นคนเดียวมันไม่หนุกอะเลยอยากหาเพื่อนเล่นนะครับอืม นะก็คือเล่นคนเดียวมันไม่มีฟีลลิ่งเท่าไหร่อะ โอเค อืมครับ part นี้ก็จะไม่เอายาวเท่าไหร่ก็คือ เอาพอที่เราแบบสามารถนี่ได้ รู้เรื่องแบบคือว่าเราจะมาทำอะไร part นี้นะครับ โอเคครับแล้วก็เตรียมหินเตรียมอะไรไว้พร้อมแล้ว โอเคนะครับก็ เออลืมอย่างหนึ่งก็คือ อาหาร ไอสัตว์พวกอะไรพวกเนี้ย มีอะไรบ้าง ดาบแม่งเลย สองเอ็มพอครับ คือจะฆ่าเอาเนื้อไปทำอาหารแล้วกันโอเค แน่นอนคือไม่มีชุดเกราะมันต้องตายยากไอ้ตายง่ายแน่ ก็เลยต้องทำ อืม เรียกอะไร ต้องทำอาหารมาเยอะ หรือบางทีถ้านี่ น่าได้ดังเจียนใหม่แล้วครับ อ้าวดันเจียนดันเจียนดันเจียน เราจะเตรียมของไปดันเจียนก็คือเนี่ยตอนนี้แหละ แคปหน้าจอไว้ดีกว่า โอ้ยคลิปไอ้ไอ้ซอมบี้สามตัวเลย จำได้เลยครับ ตรงนี้ก็คือวันแรกที่ผมมาอยู่ ใช่ป่ะ แล้วก็ตายไป แล้วของก็ไปหมดเลย มันไม่ค่อยมีเลยป่ะ อ่า นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอฝากกดไลค์ กดซับ กดแชร์กันด้วยครับ ก็วันนี้ก็ขอคำคลิปไว้เท่านี้ก่อน ก็เมมเต็มแล้วครับ ก็โอเค บาย